เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปส่งมอบรถกันที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราก็เดินทางมาปั๊มเส้นที่จะเข้าก่อนถึงเข้าสระบุรีนะครับก่อนจะส่งมอบรถลูกค้าอย่างที่เราบอกไปว่าเต็นท์เสน่ห์รถบ้านสาขาสองของเราครับก่อนส่งมอบรถเราเติมน้ำมันให้ทุกคนนะฮะเต็มถังทุกคันนะครับผมสำหรับลูกค้าที่รับรถกับทางเต็นท์เรานะครับผมบริการดีประทับใจทุกระดับเดินทางต่อไป โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอนะพี่ชัยบาดาลนะครับผมบ้านลูกค้าแล้วก็มาส่งรถให้ลูกค้าเรียบร้อยก็เป็นอ่า Mazda บี ที ห้าสิบนะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นไงรู้สึกว่ารถสวยไหมพี่ชอบ
ค่ะชอบค่ะ
ชอบ อ่าใช้ในการ จัดไฟแนนซ์แล้วรอผลประมาณกี่วันฮะ
สองวัน
ไวไหม
ไวค่ะ
ผลออกปุ๊บดีใจนะพี่ที่แรกกล่าวไม่ได้โอเค
แสดงว่าไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวก็ไม่ได้แล้วลูกค้าบอกแรกนึกว่านึกว่าไม่ได้แล้วสุดท้ายก็เป็นหนี้
เซอร์ไพรส์ค่ะ
จนได้นะครับผม
เซอร์ไพรส์เป็นหนี้
เซอร์ไพรส์เป็นหนี้นะครับผม
ภายในข้ามคืน
โอเคลูกค้าพึงพอใจนะฮะไม่แท้การตีให้เลยนะครับผมลูกค้าก็พึงพอใจนะครับพวกเราก็อบอุ่น ภูมิใจนะฮะวันนี้ก็ขอขอคุณพี่ทั้งสองคนมากครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจพวกเราทีมงานเสน่ห์บ้านฮะขอบคุณมากครับผม